สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อาจารย์ชัยธรในรายการสมบัติผลัดกันชม วันนี้จะพามาพบกับรถนำเข้าจากประเทศอังกฤษเมืองออกฟอร์ด <laughs> นั่นก็คือมินิครับ วันนี้อาจารย์ชัยธรจะพาพวกเรามาพบกับมินิรุ่นพิเศษครับ รุ่น MINI John Cooper Works รุ่น Limited จี พี รุ่นนี้นี่นะครับต้องบอกว่าผลิตมาเพียง สามพัน คัน แล้วเป็นพวงมาลัยขวาเนี่ยเพียง ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คันเท่านั้นนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับ เรามีโควต้าที่เอาเข้ามาเพียงไม่เกิน สามสิบ คันนี้นะครับ ต้องบอกว่ารถมินิรุ่น John Cooper Works จี พี นั้น ผลิตเพียงสีเดียวนะครับ ก็คือสี Racing Grey ตัดด้วยสีแดงเขาเรียกว่า Rosso Red ตรงกระจกมองข้างและหลังคาตัดสีด้วยสีเงิน Melting Silver อีก เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นรุ่น Limited Edition ที่ต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรถที่ต้องบอกว่ามินินั้นผลิตออกมาด้วยตัวเล็กแต่หัวใจเครื่อง คือเครื่องเพียง สองพัน ซีซีนี่นะครับ แต่รีดแรงม้าถึง สามร้อยหก แรงม้า ไม่แพ้ Porsche Cayman เลยทีเดียว แล้วมีลำดับเลขที่สำหรับเจ้าคันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเห็นจากตรงคอนโซลซ้ายมือคือเลข หนึ่งหกแปดแปด ตามเลขศาสตร์ ตามหลักฮวงจุ้ย รวมเลขนี้เท่ากับ ยี่สิบสาม เป็นเลขที่ใครใช้แล้วมีเสน่ห์ ผู้ใหญ่เมตตามหานิยม ใครไม่มีคู่แล้วก็จะมีคู่ครอง ตัดสินใจได้ทันทีเพียงคันนี้นะครับ ราคาเพียง สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ทั้งแรงและเป็น Limited Edition ใครอยากได้รีบติดต่ออาจารย์ชัยธรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด สอง เก้า หนึ่ง สี่ สอง ช้าหมดพลาดโอกาส แล้วจะต่อว่าอาจารย์ไม่ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ